ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอพรทิพย์ เปิดเผยว่า ตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่ เพราะตนได้พูดไว้ว่า เครื่องมือซินโคตรอนเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีสูงมาก สามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกติจะใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษ เช่น กินยาประจำตัว หรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่ 2 วิธี คือตรวจ DNA และตรวจลายนิ้วมือ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตามตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ความจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆ แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุ โดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญ คือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่ และเส้นขนไร้ราก 3 เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธีการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี ทีมข่าวได้สอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภพร รักใหม่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ วงเล็บวิชาการ หัวหน้าฝ่ายสถาบันวิจัยแสงซินโคตรอน องค์การมหาชนเกี่ยวกับกรณีการรับรองการทำงานของเครื่องซินโคตรอน เปิดเผยว่าความจริงแล้วเครื่องซินโคตรอนเป็นเทคนิคเดียวกันกับเครื่องเอ็กซเรย์ในห้องแลบ เพียงแต่ใช้แหล่งกำเนิดแสงคนละที่กัน ซึ่งก็คือแสงซินโคตรอน ถ้าให้พูดถึงระดับของความแม่นยำในการทดลองนั้น ไม่ได้น้อยไปกว่าการทดลองจากเครื่องอื่น และอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะระบบในการวัดมีประสิทธิภาพสูงกว่า อีกทั้งความเข้มของแสงซินโคตรอนยังสูงกว่าแสงทั่วไป สำหรับเครื่องซินโครตรอนมีอยู่ทั่วโลกประมาณ 70 เครื่อง และใช้กันทั่วไป ไม่ใช่เครื่องที่แปลกประหลาด อีกทั้งใช้กันในหลายวงการเช่น อุตสาหกรรม การวิจัยต่างๆ ซึ่งการทดลองทางนิติวิทยาศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ในส่วนของเรื่องความน่าเชื่อถือ กระบวนการวัดและวิเคราะห์ เชื่อถือได้แน่นอน และเมื่อนำผลไปประกอบสำนวนคดีแล้ว จะน่าเชื่อถือขนาดไหนเป็นเรื่องของศาล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่าย ทนายคลายทุกข์ เปิดเผยว่า ตนเองมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ออสอย่างละเอียดถึงกลไกของเครื่องมือดังกล่าว ที่มีการใช้ตรวจเส้นผมในคดีสำคัญ ทราบมาว่ามีเพียง2เครื่องในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความแม่นยำสูง เพราะฉะนั้นน่ะ ผลตรวจก็ต้องแม่นยำเชื่อถือได้มากที่สุด ซึ่งศาลจะรับฟังเป็นพยานหลักฐาน สามารถพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาหรือจำเลยได้ ที่ผ่านมามีคดีประเภทนี้หลายคดีที่ศาลอาญาตัดสินว่าไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยาน ถ้ามีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็เพียงพอในการพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาเชื่อถือได้ถึง 100% โอกาสในการที่ผู้ต้องหาจะมาหักล้างหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นจึงเป็นไปได้ยาก ส่วนเรื่องของคดี พยานหลักฐานจากที่ตนเองได้รับฟังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวนั้น ตนเองมองว่าพยานหลักฐานคงจะเพียงพอในการเอาผิดผู้ต้องหาได้ ทั้งการสอบพยานและพยานแวดล้อมต่างๆ หลักฐานแน่นหนา แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือดราม่าสำหรับกองเชียร์ลุงพล ถึงแม้จะมีหมายจับก็ยังรักอยู่ สำหรับทนายความของผู้ต้องหานั้น เป็นปกติที่จะต้องปกป้องรักษาผลประโยชน์ของผู้ต้องหา การที่พูดสิ่งต่างๆ ไม่มีผลต่อคดี ส่วนที่ผู้ต้องหามีโอกาสไปล่วงรู้สำนวนของพนักงานสอบสวนนั้น ไม่เป็นความจริง เพราะสำนวนของพนักงานสอบสวนเป็นความลับ สิ่งที่ผู้ต้องหาและทนายความพูดเป็นแค่ความเชื่อ คดีนี้ตนมองว่าที่ศาลชั้นต้นใช้เวลาอย่างน้อย 2 ปี ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาน่าจะ 5 ปี กว่าคดีจะเสร็จสิ้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อดีตอัยการ สำนักงานคดีอาญาธนบุรี กล่าวว่า ตนมั่นใจว่าคดีนี้ไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูแน่ เพราะเป็นคดีที่ตำรวจตั้งใจทำและพยายามปิดคดีให้ได้ แต่หลักฐานที่ได้มาจะสมบูรณ์แค่ไหน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกแล้วว่าทำทุกอย่างไปตามสำนวนที่มีอยู่ ผู้ถูกกล่าวหาจะเป็นแพะหรือไม่ต้องดูพยานตั้งแต่ต้น เพราะมีพยานจำนวนมาก คนทั้งหมู่บ้านถูกเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด การสืบสวนเป็นความลับ จะมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงลุงพลแค่ไหน ตรงนี้ตนไม่แน่ใจ แต่หัวใจสำคัญของคดีนี้คือใครพาน้องชมพู่ขึ้นเขาตำรวจก็สรุปชัดเจนว่าเป็นคนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันว่ามีเหตุจูงใจอะไรแต่ที่ผ่านมาจะเห็นว่าสองครอบครัวมีปัญหาขัดแย้งกันระหว่างพี่สาวกับน้องสาวตำรวจไม่จับมาเฉยๆโดยไม่มีหลักฐานอยู่แล้ว ต้องมีหลักฐานบางอย่างที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องและต้องมีหลักฐานพอถึงไปออกหมายจับได้แต่สุดท้ายถ้าคดีพลิกลุงพลก็ถือเป็นผู้เสียหายต้องไปดูกันว่าพนักงานสอบสวนใช้ดุลยพินิจรอบคอบหรือไม่อย่างไรก็ตามอยากให้สังคมเข้าใจด้วยว่าการออกหมายจับไม่ได้หมายความว่าลุงพลเป็นคนผิด 100% ยังต้องไปพิสูจน์ในศาลอีก3ชั้นส่วนประเด็นที่พูดพาดพิงถึงทนายตั้มว่าต้องสุขุมกว่านี้เป็นการเตือนทนายทุกคน กับทนายตั้มก็รู้จักเป็นการส่วนตัวรู้ว่าทนายตั้มเป็นคนใจร้อน ด้วยความเป็นวัยรุ่นบางทีก็เร็วไปคิดว่าทนายตั้มน่ะมีข้อมูลเยอะแต่ไม่ควรเอามาโต้แย้งตอนนี้ควรจะใจเย็นๆในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยกันก็อยากให้ไปว่ากันในศาลแล้วให้ศาลตัดสินไม่ใช่ออกมาพูดโต้ตอบกันข้างนอกแล้วให้ประชาชนตัดสินที่ทนายตั้มบอกว่าเหตุผลขอหมายจับเป็นการมโน ไม่มีใครเห็นลุงพลพรากผู้เยาว์และ อำพรางศพนั้น ต้องมาเรียบเรียงเวลาว่าน้องหายไปกี่โมงตอนนั้นลุงพลอยู่ไหนจุดสำคัญที่สุดคือเวลาตายของน้องชมพู่และการชันสูตรพลิกศพ ตนขอแนะนำให้ทนายตั้มว่าให้ไปดูให้ชัดเจนว่าเวลาชมพู่หายตัวเวลาชมพู่ตายและเอาเวลาที่คนเจอลุงพลมาเทียบกัน คนตาย1ชั่วโมงอุณหภูมิลดลง1องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นอุณหภูมิน้องชมพู่จะพิสูจน์เวลาตายได้ ทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันการออกมาพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเข้าข้างทนายตั้มหรือช่วยลุงพลแต่อยากให้มองกรณีให้ทะลุก่อนแต่ยอมรับว่า ตั้งแต่ทำคดีมาตนไม่เคยเจอการตั้งข้อหาแบบนี้ส่วนเรื่องการใช้เครื่องซินโคตรอนมาตรวจพิสูจน์หลักฐานเชื่อได้ 100% และสามารถนำมาเป็นหลักฐานในคดีได้เพราะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อุ๊บวิริยะเผยมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่ลั่นมวยถูกคู่มันแน่งานนี้ จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง อดีตกัลยาณมิตรของลุงพล เป็นหนึ่งในคนที่โดนชาวเน็ตเข้ามาแขวะ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook กลุ่มคนที่เข้ามาแซะว่า ผู้ที่ด่าฉันโชคดี 10 คนเตรียมหมายตำรวจได้เลย ตัวฉันมีมูลค่านะคะ อย่าลืมเตรียมเงินคนละ 500,000 ด้วยนะคะ แล้วเจอกันและเตือนแล้วนะ พวกเห่าหอนเก่งเข้ามาด่าฉันอยากลองดีก็เชิญ ไม่มีการขอโทษ ซึ่งล่าสุด 6 มิถุนายน คุณอุ๊บวิริยะยังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้วครับ มวยถูกคู่ มันแน่งานนี้ รอประกาศอย่างเป็นทางการ ส่งผลให้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นนะครับ คนแรกบอกว่า คือจริงๆก็มีอัยการช่วยอยู่แล้วนะ แถมมีโจทก์ร่วมอย่างทนายเดชาด้วย ถัดมานะครับบอกว่า ไม่มีความมันความสะใจในคดีอาชญากรรมนะ พี่มีแต่ความสูญเสียและความน่าสงสารสาธุ ถัดมานะครับบอกว่าช่วยแม่น้องชมพู่ด้วยเถอะ แกน่ะไม่มีใครเลย แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่ช่วย ไปช่วยไอ้จุดๆๆเพราะไอ้จุดๆน่ะซื้อรถให้ ถัดมานะครับบอกว่าน่าจะท่านทนายอนันตชัยชัยเดชค่ะ ท่านนี้ผ่านคดีดังๆมาเยอะค่ะ เห็นว่าท่านจะลงไปช่วยค่ะ ฟาดปรินาอยู่หมัดแล้วค่ะ ท่านเก่งกระดูกเหล็กจ้า ถัดมานะครับบอกว่าจริงไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ว่าความให้ชนะไอ้จุดๆๆเด้อ คุณอุ๊บน่ะช่วยแม่ชมพู่ด้วยอีกแรงด้วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า คือจริงๆก็มีอัยการช่วยอยู่นะ ถัดมานะครับบอกว่า อยากเห็นอาจารย์เดชามาช่วยคดีนี้จัง หรือไม่ก็ทนายเก่งๆมาช่วยพี่อุ๊บ ช่วยหาทนายเก่งๆมาช่วยคุณแม่สาวิตรีด้วยครับ น้องต้องไม่ตายฟรี แล้วน้องชมพู่น่ะ เกิดวันเดียวกันกับลูกสาวผมเลยครับ แต่คนละเดือนกัน ถัดมานะครับบอกว่าเราเสียดายดูคนผิด คนที่น่าเห็นใจคือแม่น้องชมพู่อยากช่วย ไม่รู้จะช่วยยังไง ขอเป็นกำลังใจให้แม่น้องชมพู่ สู้เพื่อลูกเพื่อความยุติธรรม